วันนี้จะมา อัปโหลดรูป จาก iPhone ลงคอมให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาหลายๆคนที่ เมมเต็ม คือถ่ายรูปแล้วโอ้โห เยอะมากเลยอย่างเครื่องติ๋งเนี่ย ซื้อ เครื่องที่ความจุเยอะๆก็เต็มไปเรื่อย เต็มไปเรื่อย ก็เพราะรูปอะค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมาโหลด โหลดรูปลงคอมจาก iPhone ง่ายๆ คือบางทีถ้ารูปเยอะๆเนี่ย เราใช้ iTunes มันก็ ไม่ค่อยนั่นเนาะ ก็จะติดปัญหาอยู่เรื่อย ก็เลย มาลองอันนี้นะคะ สาม ยูทู ที่ที่เคยใช้โหลดแอปเก่าอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้มาบอกว่าให้เรา เชื่อม ตัวนี้อย่างน้อยในคอมเราต้องมี มี iTunes นะคะ แต่ว่าพอเราจะใช้เนี่ย เราก็ต้องไปปิด iTunes ก่อนเนาะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวติ๋งทำให้ดู โอ้ย แป๊บหนึ่งนะคะ อืม อันนี้พอดีของของเครื่องนี้ติ๋งไอ้นี่อยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ บาร์ บาร์ตัวนี้มันก็ ตรงตรงมุมข้างล่างเนี่ยนะ พอดีมันไม่เห็นเนาะ เนี่ยมันจะมี ติ๊กอยู่ว่า iTunes อะไรสักอย่าง ตรงนี้เราต้องไปติ๊กออกนะคะ เครื่อง iTunes ถ้าไม่งั้นมันจะสับสน อันนี้ อันนี้คือติ่งติ๊กออกไปแล้ว มัน มันก็บอกว่าโอเค เครื่องติดต่อกันแล้วนะ กับมือ มือถือกับคอมติดต่อกัน เสร็จแล้วเราก็ปิดกดโอเคนะคะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นมือถือเรานะคะ มันตรงนี้มันก็จะบอกรายละเอียดว่า เป็นเครื่องอะไรอะไรเนี่ยนะคะ ดูนะรูปเนี่ย เห็นไหมโฟโต้เห็นไหมคะเนี่ย เยอะมากเลย นี่ ทีนี้ เวลาเราจะ โหลดรูปใช่ไหมคะ เราก็มาที่ตรงมุมตรง ซ้ายมือนะคะ ตรงเห็นไหมโฟโต้นะคะ เราก็ double click เข้าไปเลย ทีนี้ photo เนี่ย ทีนี้มันก็จะมีให้เราเลือก อาจจะมีทั้งทั้งหมด คือ Camera Roll เนี่ย ก็จะมีทั้งหมด หรือเราจะเอาแค่เป็นโฟลเดอร์ที่เราแยกแยกไว้ เราก็มาเลือกได้เลยนะคะ ว่าเอา เอามันน้อยๆนี่ละกัน เอา เอา เอาอันนี้เนาะ เสร็จแล้วเราก็มากด export นะคะ กด export ทีนี้มันก็จะถามเราแหละว่า Export ไปอยู่ที่ไหน เราก็มาเลือกให้มันของติ่งเนี่ยคือติ่งใช้อันนี้ตั้งแต่แรกใช่ไหม อันนี้เนี่ยเรามันเราเราจะให้มันไปอยู่ที่ไหน ได้ C ได้ D ได้ E แล้วแต่เราเลยนะคะ อันนี้กำหนดให้มัน ถึงจะให้มันมาอยู่ได้ E นะ ได้ E แล้วก็ Picture เนี่ย อันนี้ Picture แล้วก็มาใส่ ใส่ อันนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะคะ เป็น new folder แล้วก็ใส่ชื่อให้มัน new folder ขึ้นมา ชื่อ อะไรดี ปอ P เออไม่ใช่ P O R เนี่ย เอ้ยไม่ใช่ อัน อุ้ย อ่ะ โอเค มันก็จะเป็นชื่อที่เรากำหนดนะคะ เราก็กดโอเค อ่า อันเนี้ยรูปมันน้อยไงคะ นี่ทำตัวอย่างให้ดู อันนี้เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ทีนี้มันก็จะถามเราว่าเราจะปิดหรือว่าเราจะดูโฟลเดอร์ เราก็ถ้าเราจะดูเราก็ไปเปิดดูก็ได้นะคะ นี่มันก็จะขึ้นมาเห็นไหม นี่ชื่อนี้นะคะ เราก็ double click เข้าไป นี่ก็จะมีรูปที่เราอยู่ ทีนี้ไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะมีชื่อเป็นตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะไปเปลี่ยนก็ได้ แล้วแต่เรานะคะ นี่โอเค อันนี้ก็คือเสร็จแล้ว รูปทุกอย่างลงมาอยู่ในคอมเราหมดแล้วนะคะ ทีนี้ในมือถือเราจะลบเพื่อต้องการคืนพื้นที่มาก็ทำได้เลย ไม่ต้องห่วง อันนี้คือทุกอย่างอยู่ในคอมเราหมดแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ